พิเศษให้นายเอ็นเห็นบอกว่าไปเข้าร้านตัดผมมาเพื่อการนี้เลย
ใช่ทำผมมาเตรียมหล่อมาเพื่องานนี้เลย
อ่า
งานแรกในชีวิตเดินพรมม่วงนะฮะ กับงาน
ค่ะ
Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสาม
อืม
เรียกว่าเรากับ Nine Entertain เนี่ยเหมือนพี่น้องเหมือนครอบครัวอยู่แล้วนะแล้วก็ต้องขอบคุณทาง
ค่ะ
Nine Entertain ด้วยที่ช่วย support นะเกี่ยวกับเรื่องผลงานของผมมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับเชิญมางานประกาศรางวัลที่ทรงเกียรติทรงคุณค่าขนาดนี้ครับ
ก็รู้สึกว่าต้องจัดให้มันหล่อที่สุดเหมือนกัน
ใช่ใช่นะฮะเป็นไงฮะดูดีไหมฮะอ่า
อ่าหันข้างให้หน่อยได้ไหมคะหันข้างให้หน่อยได้ไหมคะเออ
อ่า
ตอนตอนตัดบอกช่างว่าอะไรคะ
บอกว่าเอาที่ดูดีที่สุดพิเศษที่สุดเพื่อมางานเดินพรมม่วงวันนี้อ่า
อ่า อ่าแล้วพอตอนตอนเซ็ตผมใดผมต้องยังไงไหมคะต้องจัดพิเศษไหมคะ
แน่นอนเลยแน่เลยฮะเพิ่งพิเศษมาแล้วก็อ่านั่งรถมานี่เลย
อ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานี่ทันทีเลย
อ่าอย่าให้ผมมันตกให้มันตั้งอย่างนี้ตลอด
ตลอดบอกช่างบอกว่าเอาแข็งแข็ง
อ่า
ฟรีดแบบให้อยู่เลย ให้ถึงแบบเลิกสามสี่ทุ่มแบบ
อ่า
ห้ามห้ามเสียทรงเลยสามสี่ทุ่ม
อ่า
ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ Nine Entertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ